พูดคุยนะคะกับนักธุรกิจ CEO ซึ่งมีประสบการณ์ มีไอเดียที่น่าสนใจในเรื่องที่เราจะคุยกัน นั่นก็คือรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลควรทำเรื่องใดเพื่อฟื้นเศรษฐกิจให้ได้ผลเร็ว เราไปพูดคุยกับทางดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะดร.ธนิตค่ะ
สวัสดีครับคุณแอดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่า
เลยครับ
รัฐบาลอนุทินมีเวลาจำกัดแค่4เดือนอาจจะรักษาการอีกสักประมาณ 3-4 เดือนนะคะ บวกลบก็น่าจะ8เดือนได้นะคะควร
ครับ
โฟกัสในเรื่องหลักอะไรบ้างเพื่อที่จะให้การแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจเห็นผลค่ะดร.ธนิตคะค่ะ
ก็ รัฐบาล คุณอนุทินเนี่ยแกก็มา แบบพิสดารใช่ไหมเป็นรัฐบาลที่มีอายุ น้อย4 เดือนนะ บวกรักษาการไป อะไรเนี่ยผมว่าถ้าไทม์ไลน์ไปเนี่ยนะครับ จากวันนี้สมมติ โปรดเกล้าครม.ลงมาเนี่ยนะครับแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ย ก็แถลงนโยบายก็อาจจะได้ รัฐบาลใหม่มาเนี่ยนะครับผมก็ว่า กลางพฤษภาคม อันนี้เป็นอย่างเร็วนะ
ค่ะ
เป็นอย่างเร็วเฮ้ยไอ้ช่วงรักษาไอ้ช่วงที่ทำงานจริงๆก็คือ4 เดือนกับ รักษาการซึ่งไอ้รักษาการก็น่าจำกัดเนี่ย คราวนี้ ก่อนที่เขาจะทำอะไรเนี่ยมันต้องเห็นโจทย์ประเทศก่อน นะครับ โจทย์ประเทศก็คือเศรษฐกิจของเราเนี่ยซึม นะ ซึมแล้วก็ซึมยาว วันนี้ผมว่าคงไม่ต้องมาพูดว่า GDP โตเท่าไหร่แล้วอ่ะใช่ไหมเอาว่าชีวิตรอดไปถึงปีหน้าได้ก็ถือว่าเก่งละในแง่ของเศรษฐกิจนะนั้นไอ้เศรษฐกิจที่ซึมเนี่ยนะมันก็สะท้อนจากไอ้อะไรนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อ ทั่วไปเนี่ยมันสะท้อนเงินเฟ้อ8 เดือนเนี่ยโต 0%
ค่ะ
ใช่ไหมผมว่าอาจจะเห็นติดลบ เดือนนี้
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั้นพอเศรษฐกิจมันซึมเนี่ย วิธีที่ได้ผลที่สุดก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจ นะกระตุ้นเศรษฐกิจงบประมาณน้อย เวลาต้องการเห็นผลเร็วๆเนี่ยก็มีศัพท์ก็คือ งบเงินน้อยเห็นผลเร็วต้องเอาลดน้ำที่ราก
ค่ะ
เชื่อไหมลดน้ำที่รากให้ปุ๋ยตรงรากเลยไม่ต้องให้มันระเหยไปในอากาศไม่ต้องไปหว่านดินตรงไหน
ค่ะ อ่าฮะ
นะนั้นไอ้เงินของไอ้เฟสหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
ผมใช้ว่าเฟสหนึ่งเพราะยังไงต้องมีเฟสสองเฟสหนึ่งเห็นบอกว่าตุลาคมใช่ไหม
ค่ะ
เงิน 25,000 ล้านมันก็ไม่เยอะแต่มันก็ดีกว่าไม่มีอะไร นะ
อืมอันนี้
แล้วก็ดู
ละครึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ดูไอ้คนกลุ่มที่เข้าถึงเห็นบอกว่าจะมี60 40กับ50 50อะไรก็ว่ากันไปตามหลักแต่ขอให้ คนที่เขาไม่ค่อยมีสตางค์เนี่ย ให้เขาได้จับตังค์และบริโภค
ค่ะ อืม
นะครับคราวนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกยังยักแย่ยักยันกันอยู่นะนึกอะไรไม่ออกเวลาจำกัดมากเนี่ย4 เดือนเนี่ยจะไปคิดอะไรยาวๆไปลอกของคุณประยุทธ์สมัยปีไหนอ่ะผมจำไม่ได้ปี63นึงไงเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้คนละครึ่งเนี่ยเขาใช้แบบไหนใช้แบบนั้น
ก็บอกว่าเป็นการก๊อปปี้เกรด A ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ธุรกิจเขาเรียก benchmark เลย ใช่ไหมการลอกเลียนแบบอย่างเป็นระบบเพราะคุณมานั่งคิดอะไร
ค่ะ
detail เยอะแยะมันไม่มีเวลา
อ่าฮะ
พอบอกเรื่องนั้นคนก็ค้านเรื่องนี้เรื่องนั้นบอกฉันไม่รู้ว่า
เอามาทำ คะ
เอาปี63มาใช้เลย
ค่ะ
นะครับมันจะได้เงินถึงและผมบอกว่าต้องมีเฟสสองเฟสสองเนี่ยอยากจะให้รัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยทำช่วงปลายปี
อืม
ธันวาคมเพราะว่า มัน long holiday คนจะได้กลับบ้านแล้วเอาเงินเนี่ยไปใช้ที่ชนบท
อืม
นะเฟสสองนะครับอันนี้ก็แบบพูดกันสั้นๆอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำไป พร้อมกันเนี่ยก็คือเรื่อง ปัญหาชายแดนนะไอ้ปัญหาชายแดนเนี่ยมันแก้ยาก ผมคิดว่า ในเวลาสั้นๆแบบนี้เนี่ยคือไปแก้เขาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ง่ายๆเลยฮะ
แก้จุดไหน
สั้นๆสองวิธีคือประการแรกเนี่ย เราต้องมีวิธีประชาสัมพันธ์ ไปจะอาศัยยูทูบเบอร์เลยก็แล้วแต่เนี่ย ไปทั่วโลก
ค่ะ
ว่าไอ้ที่ขัดแย้งเป็นปัญหาไอ้เครื่องบินก็ดีระเบิดก็ดีเห็นคนถืออาวุธเนี่ยมันอยู่ตรงชายแดน
อืม
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
มันยังห่างกับกรุงเทพมันยังห่างกับพื้นที่ท่องเที่ยวห่างจากพัทยาห่างจากภูเก็ตอะไรตรงนี้เนี่ยให้เห็นว่าเฮ้ย พื้นที่ของเราไอ้ตรงนั้นมันชายแดนตรงรั้วบ้าน ใช่ไหม
ค่ะ
ตรงรั้วบ้านนะหนูมันตะกุยอยู่แถวรั้วบ้านเราแต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยของเรายังเรียบร้อยคุณมาเที่ยวได้
ค่ะค่ะ
อันนี้สำคัญเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยต้องเร่งทำให้เขาเห็นเพราะว่าผมมีคนรู้จักอะไรเนี่ยพอเขาดูทีวีโอ้โหตกใจประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ค่ะคือเขากลุ่มไปทั้งประเทศเลยเหรอคะ
ใช่ไหม มันต้องดูยูทูบเบอร์ นะครับของต่างชาติเขาต้องจ้างมาประชาสัมพันธ์โอ้นั่นมันชายแดนใช่ไหมทุกประเทศก็มีปัญหาชายแดนหมดละใช่ไหม
อืม ค่ะ
นะครับและคนนี้อีกประการหนึ่งเนี่ยนะประการที่สองคือปัญหาชายแดนเราก็ต้องดูว่าจะแก้กันยังไงแต่ก็ไม่ใช่อยู่ดีไปเปิดด่าน
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ผมว่าจะไปสนใจญี่ปุ่นเลย ถูกต้องไหม
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวเลยคือคนไม่ค่อยมีใครออกมาพูดนะคือขณะนี้การค้าขายไทยกัมพูชามันไม่ได้นิ่งนะครับมันหยุดไปครึ่งหนึ่ง ตรงชายแดนไอ้เส้นถนนเนี่ยเขาปิดด่านแต่ทางเรือนี่ปกตินะฮะ
อ๋อใช่ใช่พวกคุณธนิตอยู่ในวงการโลจิสติกส์
ใช่ใช่เวลานี้เราก็ส่งออกเรือเนี่ยเต็มไปทุกเที่ยวเลยนะ
ถ้า อ๋ออันนี้ไม่ค่อย
พวกวัตถุดิบ
ถึงเลย
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีเรือ3 ลำนะพระไปเสียนุวิว
ค่ะอ่า
ใช่ไหม เราส่งสินค้าออกคนนี้ไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย มันจะประหยัดตังค์มันส่งทางชายแดนมันอาจจะ save ตังค์กว่ากันใช่ไหมจริงๆคุณก็ไปทางเรือที่
อาจจะอาจช้าหน่อยแต่ก็ถึงเหมือนกัน
นะ มันก็ช้ากว่านิดหน่อยเลยมันไอ้ของโลจิสติกอะใช่ไหมแล้วก็อาจจะต้นทุนแพงเรือเนี่ยมันไม่แพงแต่มันต้องขนส่งหลายทอดไงแต่ชายแดนเนี่ยมันออกจากโรงงานก็ไปถึงโรงงานปลายทางเลยถูกไหมแต่เรือมันต้องมียกขึ้นยกลงอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ต้องช่วยประชาสัมพันธ์ว่าเฮ้ยอันนี้คุณกำลังลดทอสคุณน่ะแล้วมายุ่งอะไรกับบ้านเมืองฉันน่ะ นะครับคุณไม่ต้องมาพูด
อืม โอ้ขอบพระคุณดรธนิตมากเลยที่ได้บอกประเด็นนี้ยังไม่เห็นมีใครพูดถึงรัฐบาลเอง
ใช่ใช่เราก็คิดว่าเราไปปิดชายแดนแล้วปิดประเทศก็ไม่ใช่นะครับเรายังส่งออกเนี่ยเรือลำโตๆ500คอนเทนเนอร์เนี่ยยังวิ่งรับส่งสินค้าอาทิตย์ละ3ลำนะ
ค่ะ
ไม่น้อยนะไม่น้อยนะแล้วก็
ไม่
freight ก็ยังไม่ใช่แพงมากนะครับนะอันนี้คือเรื่องชายแดนผมคิดว่าเราก็
ค่ะ
จัดการไปแต่ว่าผมบอกแล้วมันไม่เร็วไง ที่มันไม่เร็วก็เพราะว่าเราจึงบอกว่าต้องประชาสัมพันธ์ว่าเฮ้ยไอ้พื้นที่อื่นฉันไม่เกี่ยวข้องนะคุณมาเที่ยวได้เลยเนี่ยใช่ไหมคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องทรัมป์
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม reciprocal tariff ของทรัมป์เนี่ย เราก็ไม่รู้โชคดีหรือโชคเอาว่าโชคดีแล้วกันพอดีมันมีปัญหาศาลอุทธรณ์ใช่ไหมยืนว่าทรัมป์เนี่ยทำอยู่ทำไม่ได้นะมันอยู่ทำไม่ได้
ค่ะ
มันก็ต้องกลับไปใช้ภาษีเดิม
อืม
ใช่ไหมแต่คราวนี้เขายื่นไป Supreme Court ก็ศาลแค่ศาลฎีกาเรา
ค่ะ
ศาลฎีกาเนี่ยกว่าจะรู้เรื่องก็อาจจะเป็นเดือนพฤศจิกายนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมมันก็เลยทำให้มันไม่ต้องเร่งเจรจา
อืม
เนอะไหมฮะคราวนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะแต่เนี่ย
ค่ะ
มาเรามันเปลี่ยนคุณพิชัยไง งั้นไอ้ทีมคนที่จะมาจับเนี่ยก็ต้องดูว่ามันก็จะมีคุณเอกนิติ นะกระทรวงการคลัง
เอก ขอบคุณสุปจี
กับคุณสุภจีกระทรวงพาณิชย์เจ้าของเรื่องมันก็มีสองหน่วยงานคุณสุภจีดูกระทรวงพาณิชย์เขากำกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศจริงๆคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
running เรื่องนี้นะกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศใช่ไหมทีนี้ จะมอบใครล่ะ ใช่ไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณพิชัยเนี่ยที่ท่านผ่านไปเนี่ยท่านก็เคยผ่านงานพวกแบงก์เนี่ย นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
นะแต่คุณสุภจีเนี่ยแกก็อาจจะเป็นนักธุรกิจคราวนี้มาทำระดับประเทศเนี่ยไอ้เจรจาอย่างนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าอันนี้ควรจะแบ่งให้ดีถือว่า
รัฐมนตรีนะคะที่เคยอยู่กระทรวงพาณิชย์มาช่วยคุณสุปจี
ใช่ใช่คุณสุภจีนะท่านก็จะพูดแต่เรื่องท่องเที่ยวอะไรเยอะเพราะท่าน
ค่ะ
ถนัดตรงนั้นเนี่ยนะแต่ว่าเราได้ตัวคุณวรภัคนะ คุณวรภัคเนี่ยเขาก็เป็นอดีต
ไหมคะ
แบงก์กรุงไทย CEO แล้วก็ทำอยู่ในทีมงานของคุณพิชัย นะอันเนี้ยอาจจะต้องให้คุณวรภัคเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยแล้วทีมเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า เราจะต้องเร่งไปเจรจาแต่ว่าถ้าเป็นคุณสุภจีก็ดีอย่างเป็นผู้หญิง ใช่ไหมเจรจาจากพวกนักเลงนี่บางทีใช้ผู้หญิงไปเจรจาก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อ่า อาจจะชอบก็ได้นะคะ
อ่าใช่ใช่แล้วแกก็เป็นนักเจรจาต่อรองตัวไอ้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นพวกข้าราชการประจำนะครับอันนี้สำคัญนะเพราะว่าเราจะมีเรื่องของอะไรวะเรื่องของ local content น่ะ
อืมหืม
นะ local content RVC อะไร
อืมจะ
พวกนี้เนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์แน่อะไรอย่างนี้นะคะ
นะ ใช่ใช่ใช่นะครับคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ปรับโครงสร้างหนี้ คือปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันทำกันมายาว มัน ทำกันยากผมคิดว่ารัฐบาลชุดนี้ผมว่า4 เดือนเนี่ยต้องเอาให้จบออกเป็นนโยบายเสร็จแล้วเลยมีเวลาอีก4 เดือนต้องรักษาการให้เป็นหน่วยงานทำคือหนี้เราเยอะมันก็เลยทำให้คนเงินในกระป๋องเนี่ยเขาเรียกว่า net income มันน้อยลงพอ net income มันน้อยลงมันก็เขาก็ไม่ก็จับจ่ายใช้สอย
อืม
ใช่ไหมการบริโภคมันก็ไม่เกิดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยขณะนี้มันเป็นภาวะเรียกว่า มันเป็นวิกฤตสภาพคล่องนะครับขณะนี้มันเป็นเกิดวิกฤตสภาพคล่องในภาคเอกชนอย่างรุนแรง นะครับเรื่อง เกี่ยวกับอสังหาอะไรผมมีเพื่อนเป็นเจ้าของโครงการอสังหารายใหญ่เนี่ยของประเทศเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยแกขายได้หลังเดียวเองนะที่ผ่านแบงค์นะหมายความว่าที่ผ่านโครงการแบงค์เนี่ยเดือนที่แล้วนะหลังเดียวเองเนี่ยนะครับ
อ๋อ
หลังเดียวอันนี้ใหญ่นะเขามีเป็นพันพันยูนิตเลย นะ
โอ้
อันนี้ไม่ใช่ล้อเล่นนะผมก็อยู่ในธุรกิจเนี่ยเห็นลูกค้ารายใหญ่ๆเนี่ยมาขอเพิ่มไอ้ระยะเวลาการอะไรนะครับไอ้
ก็ต้อง
ชำระหนี้
แก้ปัญหาที่ให้เบ็ดเสร็จเลยนะคะทำได้นะคะ4 เดือน
ผมว่าทำได้เพราะมันทำกันอยู่แล้วแต่จะเร่งทำยังไงคือ4 เดือนเนี่ยอาจจะให้แนวปฏิบัติแล้วเอาเป็นมติครม.หลังจากนั้นไม่มีเวลาอีก4 เดือนให้กลไกเขาแก้กันเองนึกออกไหมรัฐบาลไม่ต้องไปยุ่งแล้ว
อ่าฮะ
นะทำยังไงให้มันเร็วที่สุดเรื่องนี้เพราะถ้าทำไม่ทัน มันเป็นมะเร็งอ่ะ คุณจะแก้ยังไงมันแก้ไม่ตกเพราะคนมันมีหนี้
อ่า
นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่อง
อืม
export เนี่ย ยังไง เรื่องของทรัมป์เนี่ยมันกระทบ ไม่เป็นนัยยะเท่าไหร่เพราะว่าเราเจอเรื่องสิงหากันยาอะไรพวกนี้จะกระทบเยอะแต่ผมอยู่ในแวดวงนี้เนี่ยอาจจะลงบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายเพราะว่าภาษีเขายัง ไงฮะ 19% ของเราเนี่ยซื้อที่ไหนมันก็เท่ากันอ่ะนึกออกไหมเราเจอภาษีนำเข้า 19% คุณไปซื้อเวียดนามอินโดซื้ออะไรมันก็เรทใกล้กันมันก็เลยไม่มีอะไรนะครับ
เท่าไหร่นะคะไม่
มันก็เลยไม่มีอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความเชื่อมั่น
อืม
อีกความเชื่อมั่นเนี่ยที่ผ่านมาเขาท้อแท้ประเทศไทยอ่ะ นะเจอรัฐบาลนายกถูกสอยติดต่อกัน2
อืม
คนในโลกไม่ค่อยมีนะ ใช่ไหม
โอลิ
นะ ในโลกไม่เจอ เรานี่แปลกๆมีรัฐบาลก็แปลกนะเป็นรัฐบาลที่ฝ่ายค้านตั้งรัฐบาลใช่ไหมฝ่ายค้านตั้งรัฐบาลนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคุณมีที่ไหนฝ่ายค้านตั้งรัฐบาลและตัวเองไม่เป็นรัฐบาล
ให้มาให้เก้าอี้18ที่นั่ง
ใช่ใช่มันไม่ค่อยมีนะคือฝ่ายค้านเนี่ยเป็นรัฐบาลได้แต่คุณต้องเป็นรัฐบาลไงคุณตั้งเสร็จวางเขาบนหิ้งแล้วคุณกลับมาค้านเขา ใช่ไหมแล้วก็บอก4 เดือนเนี่ยคุณต้องทำเรื่องนี้นะแล้วก็ระหว่างที่คุณเป็นรัฐบาลห้ามมีเสียงข้างมาก
กัน
อันนี้ในโลกไม่ค่อยเจอนะแต่โอเค MOA แบบแปลกๆของเราก็มันก็แก้ปัญหาของเรา
การที่มีรัฐบาลคุณอนุทินมาเนี่ยนะความเชื่อมั่นจะเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
ผมถามพรรคพวกผมเวลากินข้าวอะไรพวกนี้เชื่อมั่นนะแล้วคุณดูว่าสภาอุดเนี่ยเมื่อ2 วันก่อนมั้งเมื่อวานนี้มันเนี่ยใช่ไหมเปิดดินเนอร์เลย
ค่ะ
ใช่ไหมคือเอกชนชื่อคุณอนุทินเนี่ยคือเราไม่มีตัวเลือกนะ คุณถามในเวลานี้คุณจะเลือกใครอ่ะ นะงั้นแกก็ ไม่อยากบอกว่าเละ ดีน้อยที่สุดนะ ไม่อยากพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะจะไปบอกไอ้ตรงที่แบดดีที่น้อยที่สุดอะไรแต่ว่าเราไม่มีตัวเลือกเพราะเขาก็เป็นคราบของนักธุรกิจ
ค่ะ
นะแล้วก็มาเฉพาะกิจสั้นๆผมเชื่อว่าเขาเดินเขาเคารพกฎกติกา พรรคเพื่อไทยอย่าเพิ่งไปสอยเลย
ค่ะ
สงสารประเทศเลยผมเป็นนักธุรกิจผมอยากให้มันเดินหน้าไปสัก
อย่าใช้ สงครามกันจนเฝือนะคะ
นี่ยังไม่ตั้งรัฐบาลยังครม.ยังไม่หมดก้าวลงมาคุณก็จะยุบจะไปสอยเขาแล้ว อันนี้ มันจะไปแค้นแกเลยนะมันไปแค้นประเทศอ่ะไม่ถูกอ่ะใช่ไหม
คุณดร.ธนิตในฐานะที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและก็มีประสบการณ์สูงอยากจะฝากอะไรถึงคุณอนุทินบ้างคะ
เร่งแก้ครับ เร่งแก้ปัญหาอย่าไปทำเรื่องใหญ่ นะไอ้เรื่องแลนบริดจ์อะไร
ค่ะ
ที่คุณพิพัฒน์ออกมาพูดมันไกลตัวมากนะ ปล่อยไปเถอะแลนบริดจ์มันเรื่องไม่ใช่คุยกันง่ายๆทำอะไรสั้นๆ quick win เห็นผล4 เดือน5 เดือนเพราะคุณเวลาน้อยอย่าไปคิดเรื่องเยอะ นะแล้วก็ทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับคุณก็เอาคนนอกมาแต่ว่าเนื้อในเป็นยังไงเขาจะเข้ากันได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้คนนั่งหัวโต๊ะเขายังนั่งคุณอนุทินยังต้องนั่งกำกับอยู่ ใช่ไหมเพราะว่าเราเจออย่างท่านเอกนิติส่วนตัวรู้จักกันนะคนเก่งแต่ว่าท่านอยู่ทั้งสรรพากรทั้งกระทรวงเก็บภาษีอ่ะตอนนี้จะให้ท่านมารันเศรษฐกิจโอ้มันคนละเรื่องเลยนะ ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นผมคิดว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยเราก็ได้คนนอกมาแล้วก็ได้ทีมเศรษฐกิจมาแล้วก็ให้คุณอนุทินเนี่ยใช้ทีมนี้แล้วมันสั้นมากอ่ะอย่าไปคิดอะไรกันเยอะแยะนะครับไอ้ที่เราคุยกัน 4-5 ข้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อมั่นเมื่อกี้สำคัญนะครับเพราะปีนี้การลงทุนของเราเนี่ยครึ่งปี1 ล้านล้าน ถ้าเอาทั้งปีเนี่ยมัน2 ล้านล้านจะเป็นการลงทุนที่มากที่สุดโดยเฉพาะการลงทุน FDI นะครับ นะจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะ ใช่ไหมเป็นประวัติการณ์เลยนะงั้นถ้าเราการไม่เชื่อมั่นเนี่ยเขาขอ
ค่ะ
BOI แต่เขาไม่เอาเม็ดเงินมาลงเหมือนผมคิดว่าทำยังไงให้เขาดูว่าเขาเชื่อมั่นนั้นคุณอนุทินต้องเป็นผู้นำทำออกเวลาออกข่าวมาต้องแบบสดใสอ่ะ
ค่ะได้
นะครับ 4-5 ข้อเมื่อกี้เนี่ย4 เดือนก็ทำไม่หมดแล้วครับ
ค่ะได้ค่ะว่าจะได้นำข้อเสนอนี้นะส่งถึงคุณอนุทินเลยค่ะ <laughs> นะคะ
ครับ
ข้อเสนอที่ดีมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะดรธนิต
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ